สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่อง Copter TV นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในโหมด build A Boat for Treasure นะครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้างปีกนะครับ เป็นประมาณนี้นะ แต่จะบินไม่ได้นะครับ ถ้าใครอยากบินได้ก็ต้องใช้ jetpack นะแป๊บนึงนะครับ ใครอยากบินได้ต้องใช้ jetpack ตัวนี้นะครับ ถึงจะบินได้เท่านั้นแต่ผมไม่มี Robux นะ ผมไม่มีเงิน ก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ ผมก็เลยใช้เค้กติดไปก่อน เวลาทำท่าเดี๋ยวผมทำท่า กดเข้ามา เวลาท่าฮัลโหลอย่างนี้นะครับ เท่ดี นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างเลยนะ ก่อนอื่นขอเคลียร์บล็อกก่อน โอเค วิธีการสร้างอะเดี๋ยวผมดาวน์โหลดมา เข้าไปที่ save ไปก่อนนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ ผมเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้นะครับ เพิ่ง save เมื่อกี้ นี่นะครับ ผมจะให้ดูวิธีการใช้นะของผม ก็คือวิธีการใช้นะครับ เอาเก้าอี้มาวางไว้ ตรงนี้นะครับ นั่งลงไป แล้วเราก็เอาเค้กนะครับ ซูมเข้าไป ให้มันไม่ต้องซูมก็ได้นะ ข้างแล้วก็ได้ นะ โอเค มันจะยิงไม่ได้นะครับ แล้วเราก็กดมาที่ไขควง แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็ทำให้เค้กล่องหน นี่นะครับ ก็ได้แล้ว โอ้ยล่องหนไม่หมด นี่นะครับ ไง เท่เลย แบบนี้ครับ ถ้าใส่เจ็ตธรรมดามันจะบินไม่ได้นะ ต้องใช้ jetpack ปีกเท่านั้นนะครับ นะครับ ต้องใช้ jetpack ปีกนะ อันนี้ผมวาง jetpack หนู นี่นะครับ จะบินไม่ได้ เอ้า ทุกคนบินได้เฉย แต่ทำไมตอนนั้นผมบินมันบินไม่ได้อะไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องไปสนใจมัน ขอ ลงสี ทาสีเจ็ตแป๊บนึงนะครับ ให้มันเป็นสีน้ำเงิน ให้เข้ากับตัวผมเลย นี่ เดี๋ยวแล้วก็บินไปเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะไปสอนสร้างกันดีกว่า โอเคก่อนอื่นนะครับให้เราหาบล็อกกาวนะครับ บล็อกกาวอยู่ไหนเอ่ยโอเคครับนี่นะครับบล็อกกาวแล้วก็เอามาวางไว้ แล้วเราก็ หา บล็อกพลาสติกนะครับ บล็อกพลาสติกมาวางไว้ เอาวางไว้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ 5,000 เนี่ยไอตลับเมตรนะครับ ปรับให้เป็น 0.2 นะครับ ปรับให้ประมาณปึ๊บนี้ หรือปรับให้สุดเลยนะครับ โอเคของผมสุดละ ปรับข้างนิดนึง โอเคครับแล้วเราก็ปรับลง ประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็มาที่ตัวบวกตรงนี้นะครับ ปรับ move เอ้ยไม่ใช่ ปรับอะไรวะ rotate เหรอ นั่นแหละปรับให้เป็น 4.45 นะครับ แล้วก็กดออก แล้วเราก็ปรับให้มันแบบเอียงขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตลับเมตรนะ ดันมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับให้มันเล็กๆ อันนี้สอนสร้างอีกแบบหนึ่งนะครับ ทำอีกข้างหนึ่งเลย ปรับให้มันเล็กๆ นี่ครับก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย และเราก็ ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เป็น บล็อกผ้านะครับ นี่บล็อกผ้า ประมาณนี้นะครับบล็อกผ้า โอเคแล้วเราก็กดตัว R 2 ครั้งตัว T ให้มันเป็นแนวเดิมนะครับ อุ้ย ฟังผิดที่ นี่นะครับ ให้มันเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้ตลับเมตร นะครับ เอามันดันขึ้นไปหน่อย ให้มันไม่ร่วง นี้ โอเค แล้วก็เล็งดีๆนะครับ อย่างนี้เลย โอเค แล้วเราก็ยืดมันนะครับ ยืดมันให้เท่ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ลงสีได้เลย ทาสีได้เลยนะครับ ใช้สีอะไรก็ได้นะครับ สีแดงแล้วทีนี้ เอาเป็น เหลือง แดงออกผ้าแดงๆเข้มๆ เฮ้ย อันนี้ไม่เท ไม่ได้ดีสงสัยต้องใช้แดงจ้านะครับ นี่นะครับ ได้แล้ว แล้วก็เซฟไปเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะไม่เซฟนะครับ เพราะผมมีเซฟไปแล้ว แล้วก็วิธีการใช้นะครับ เหมือนเดิมเลย เอาเก้าอี้มาวางไว้ แล้วก็ใช้เค้ก โอเค แล้วก็ปรับให้เค้กนะล่องหนไปเลย แค่นั้นเสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะ เนี่ยเราซูมให้ดูนะครับ นี่แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วเราก็ ติดเจ็ตด้วยก็ได้ ติด jetpack ด้วยก็ได้นะครับ ใช้ jetpack ก็ได้ แล้วผมหา jetpack อาจจะใช้เป็นสีแดงหรือสีม่วงก็ได้นะ แต่ผมชอบสีม่วงมากกว่า แล้ว ทาสีเจ็ต เอาเป็นสีน้ำเงิน โอเค นี่นะครับ หรือว่าจะทำให้เจ็ตเราล่องหนก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่แค่นี้ก็บินได้แล้ว นี่เท่ เดี๋ยวผมขอเก็บภาพแป๊บนึงนะครับ โอเค ลองเต้นละ เต้นท่าแล้วเก็บภาพ เอาท่านี้ ท่าที่สอง โอเค แค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ